เจริญสุขสวัสดีเมธีชนคนดีทั้งหลาย ผู้ติดตามรับฟังในช่อง มหาศรีพันดอน เมื่อนี้วันนี้อาตมาภาพพระครูปลัดอรรถสิทธิ์ อริยเมธี บันทึกเสียง ออกอากาศกระจายเสียงทาง YouTube นะบางรูปบางท่านก็เอาไปออกวิทยุตอนนี้ ก็ขอเจริญสุขสวัสดีทุกท่านทุกคนให้อยู่ดีมีความสุข มื้อนี้สิมาแหล่ใน เรื่องในกลอนของหลวงพ่อพระมหาพิมพาธรรมทินโนได้เว้าเรื่องความมักต่างกัน คนเฮานี่มักต่างกันเด้ บางคนมักฟังบางคนมักเว้าบางคนนั่นนั่งเจ้าบ่มีงานทำบางคนเป็นหมอลำลิเกนักร้องบางคนนั่นจังซี่นะ มักต่างกันพี่น้อง ขนาดกินแก้วยังกินบ่คือกันเด้บางคนมักเปรี้ยวบางคนมักสมบางคนมักล่มบางคนมักนอนไปดิ ธรรมดาพี่น้องเอาจากนั้นแล้วมื้อนี้มาฟังเบิ่ง เทศแหล่ในกรอน คนมักบ่คือกันพี่น้องเชิญรับฟังม่วนๆขน่อยบัดนี้ เจริญพรทุกทวนนา ศรัทธาเฮาทุกกำฟ้ายทั้งคุณหญิงคุณชายผู้สดับรับเรื่องฟังข้าสิว่าก่อน ผู้จังหนึ่งนั่นก็มักบ่คือกันดอกแม่ใหญ่ผู้จังหนึ่งว่านั่นก็พันมักผ้าสี มัก ผ้าขาวล้วนล้วนสวนเออวดการ จังว่านอกจากนั้นพันตีเรื่องนานา พวกสูบสาพันตีพวกสูบยาจมว่าเพียงตองไตพวกสูบยาพันวาสาทำให้วัดไอพร้อมจอยพนาแม่ใหญ่บ่ทันโดนกะมิดจอยพร้อมแห่งจอยตาย พวกมักเหล่ากะพันว่าเกินมักให้ตีพวกบ่จักกิน ว่าบ่มีหัวคิดสิงงงมอมเลียน พวกบ่กินพันตีพวกขี้เหล้าวัดเจ้าเจเป็นตานายบ่มีหอดอย่างอายเสียเงินทองกะพองนั้นมีเรื่องได้ด่าเถียง พวกมักเล่นการพนันพันตีพวกบ่เล่นว่าบ่เสียงลองดู ว่าบ่มีหัวจิตสิได้เสียกะทำแล้วพวกบ่มักการพนันพันว่าโอ้ยมันสิดีอีหยังแล้ว โอ้ยมันสิดีอีหยังแล้วกันพนันเบียบอกโศกกะโศกแต่ละหน่อยได้เสียห้อยตืมพัน พวกมักเล่นกับพันว่าการได้เสียว่านั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาการกีฬาก็ย่อมมีชนะและต้องมีทางแพ้ เช่นจากพวกเช่นจังพวกมักนักเทศปุจฉายังตีพระนักเทศแหล่ว่าคือล้ำคือลองพวกขายสิ่งขายของตีชาวนาวนาแหล่กะทั้งต่อยดอกตำต่อย พวกเจ้านากะพันว่าพ่อข้าใหญ่พ่อข้าน้อยกะตามสร้างยาไปงึดพนะศาสตร์ว่าแนวสิเกินเลือดก็ต้องอาศัยเขา สวมผู้เฒ่าพันตีเด็กว่ามันปือดื้อกะดื้อโพดหายกายขอพ่อแม่สอนเด็กน้อยย้อนตอบต้านว่าคนแก่โบราณกับพันว่าบ่ทันการบ่ทันยุคบอกกองว่าดอกเอาหาย ต่างหาหลายหาเลตีกันไปว่าไผแน่ผู้เปลี่ยนพ่อกับพันไปตีแม่ว่าบ่เอาเวียกบ้านงานสั่งบ่ขยัน คันลูกเว้ายากปากยากว่านั่นปันตีพอบ่เป็นอย่าง ตีกันไปหน้าหน้าว่าไปบ่เป็นเรื่องคันผู้พ่อได้ยินกับพันว่าโอ้ยลูกบ่ดี มันพันมายันย่อตีตายตั้งแต่พอแต่ที่จริงลูกได้แม่มันกระดอ มาตีหายตั้งแต่กูหามึงเอ้ย นอ ตั้งกะเสียงอูดอูกะเว้าว่าจากันว่าไปไผไปมันดอกว่ากันดอกตีกันเอาหายนายกะตีฝูงแหลงว่าราษฎรเป็นตานายแนวเจ้านายเพื่อนรักษากฎหมายถ้าหากนายเพื่อนบ่ออกตรวจคนว่านายขานบ่เบิ่งแยง ขั้นฝนเลี้ยงพันจมดาว่าฝนมาสร้างบ่ตกลงมาเหตุหน้าตกกาตกลงมานั้นเยียน โดนหลายเจ้าปวดจมโพดบ่จักหยุดพักเยียนเวียนเว้าจมบ่เศร้า มือใดฮ้อนอดเอาผ่อนจมว่านั้นหนาว ฤดูหนาวมาถึงกะจมตายว่านานฮ้อน กันผู้เฒ่าหิวนอนมือใดกะพันว่าฮือมือนี้ฝนสิตกแท้บ่ตกแห้งก็ตกคอยพนาเด็กน้อยหิวนอนพันว่าเด็กขี้ข้านกินแล้วแอบนอน เด็กน้อยย้อนตอบต้านพันว่าแอบมาเถียงกับพันว่าหลายสำเนียงหลายภาษาดอกคาคนเน่านอบ่จากว่าบ่จากใดมีเท่าใดกะบ่อังนั่งโดนหลายว่าปวดก้นบัดนอนล้นว่าปวดแอว คันได้ขี่รถเลี้ยวจมว่าปวดแขนขาปล่อยให้ย่างก็ว่าเสียเวลากะนายมันนานไกล เขาไปไว้กะว่าเขาสวงฝ่าวคือสิตายเป็นตานายเขาย่างซากะว่าเขาอุ้ยอายบ่ทันบ้านผู้อื่นเขาซุ่มผู้เฒ่าแม่เฒ่าพันตีพวกเคยขานว่าบ่จากทำงาน ดอกหมู่คนชาวบ้านเคยทัดท่านดูบ้างเคยแข่งกับผัดว่า มนุษย์เอ้ยมนุษย์ขี้เหม็นเขี้ยวเข็นเทวดามาสั่งเว้าเข้าแต่ข้างเจ้าของแท้ นายกระบวนนั่นดอกนา ศรัทธา อันนี้จังว่าโลกลุ่มล้วนก็คือดังฉันจานั่นละแม่ใหญ่พวกเจ้าหน้าก็อยากมันเขา ฝนดีดอกพอพานเมื่อสรุปโดยหลักการมนุษย์สาโลกนี้ตัณหาจี้อยู่บ่ว่างจีกับทางมนุษย์อ้างอยากรวยลาภก็คือเงินเดินสายเดียวกันเองดอกแข่งเสียงกันเขา อีกกับความคนเบาเงินเบาๆคือเงินเหล็กเต็กตัวเดียวให้ถึกจำแสนล้านดอกอันนา จมมือใดก็พันว่าให้กูถือเบิ่งก้อนหน้าสิใจแม่มันตะพืดอึดแนวใดสิหามาเครื่องกินของใส่ สั่งผู้ใดสิไปฆ่าให้มันตายมือละยีซื้อของเจ็กกันมันห้องบาซีกูสิให้แปดจำนำไว้ดอกคิดไป ถึงยามนอนเพื่อนบอกจุดธูปไต้บูชาพระบูชาครู ตัวอังจุดบูชาเบอร์กะเลขหวยฟันเน่ ผียายเสียตาไอผีตายายเอิ้นมาสู่ฮอดผีญาผีปู่เทวดาเทพเจ้าให้มาเข้าบอกหวยว่าสาธุเด้อ สาธุกันผู้ข้าถือกรวยสิเลี้ยงกล้วยผ้าถาและข้าวหวานบังสกุลทุงเหล็กปราสาทเงินสิย้อย นอนหลับไปพัดฝันลายสิไหลตายหาล้างเถื่อฝันเห็นสร้างเห็นเสือสิมากาดข้าโพได้หลงโอหากะมี งวดวังหันผีหัวหลอนบวบบีบอกแปดสีจนเป็นโตโพกันไปปันหยังบัดออกมา1,205โอ้ยเสียเงินหลายเทียบเป็นบ้าตื่นขึ้นมาโสแต่เลงพี่เพ่งจ้าบ่อันได้ฝันพ่อนำทวีฝันเห็นกากางกีคนแก่จลาการฝันเห็นกว่าโกเกยกันไก่กาเป็นเก่าฝันว่าเอาหัวหอยตีนมือเจ้าแห่หันอันคำแปรบอกว่าหาหัวหานั้นมากลาย เอ้ยเมียเอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยหาล้างเถื่อฝันเห็นพระย่างยายตีเป็นแปดกับศูนย์แปดนั่นแนวน้ำพาตีว่าศูนย์พอหัวลอนฝันว่าตนตัวข้ากับคนศูนย์เต็มที่ข้าผู้หญิงพันตีว่าศูนย์สี่ตีผู้ชายกดกาศูนย์ห้าพันเล่าตี ฝันเห็นบัวกล้วยนอนตีเป็นศูนย์คือกันกะสีขากล้วยตูหน้าอดสูเอาหายแหงนอนหลายแหงฝันมากอยากเพราะความอยากได้เงินใส่ใส่กระเป๋า ตั้งแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันผู้ใดนอนฝันบ่ดี จังสี่แม่ใหญ่สิมีเคราะห์มีลางฝันบ่ดีต้องหาทางช่วยสะเดาะจังให้ได้เช่นจังฝันว่าไฟไหม้เงินสานดอกแก้วลอนเคราะห์แน่นอนพวกเจ้าสมัยนี้บ่หวังเด้ง สุมือนี้ขันฝันว่าแก้วเจ้ากองหักจังสีเอามือเดจับมาว่าหาเด็ดตีกันหนึ่งฟันนิ้วมือ น่าสิเก็บเอาไว้อ่านไว้ไว้กำหอย่อใส่เบอร์ออกว่าเกียงเป็นเรื่องแห่งจมหลายคืออันคำคมพ้นกะเว้าว่าไว้เทศนาบนบอกเว้าลดดอกผู้จังข่อยบ่อำอึงหนึ่งสองเพื่อนยังว่าสักกะว่าหวยใต้ดินกินยากดอก จะขอบอกทุกท่านอย่าพันลง โปรดเลิกกันเถิดนาอย่าพะวงอย่าใจลงงดเสียเมื่อรู้ตัว ซื้อแต่เล็กจนโตเลขท้ายจังโชคร้ายโชคอับกลับปวดหัว หยุดเถิดนาเพื่อนมนุษย์หยุดเมามัวผีดูดเลือดตนตัวนั่นแหละเบอร์จำเอาเด้อโยมเอ้ยคันเจ้าเคยเศร้าไว้ก่อนแห้งเถื่อหนังกระดูกร้อนอย่าอ่อนนอนนั่นบอนโจรนั่นดอกเด้อศรัทธาโย หลวงพ่อ พระครูสุตตสรพิมลหรือหลวงพ่อพระมหาพิมพา ได้แหล่เอาไว้ เมื่อ10 ปีที่แล้ว ขน่อยไปร้อยได้ยินก็เลยจื้อเอามาจำเอามา พ่อแม่ครูอาจารย์เอาวันนี้เอาสำนีสกอนพ่อแม่พี่น้องขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านไพ่ตองห่างหายในติดตามช่อง พระมหาศรีพันดอนช่อง YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งแชร์ไปให้ทุกคนได้ฟังด้วย เปิดฟังแล้วก็นอนพักผ่อนสบายใจ เสียงของเสียงแหล่นี่ได้ยินได้ฟังแล้วก็สิเฮ็ดให้หลับสบายผ่อนคลาย พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีทุกคนเด้อ สาธุ